ครับ นี่คือรายการโอลิมปัส Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft ให้ดูนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดโหลด map อยู่นะครับ อันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ อืมโหลดก็ยังโหลดใช้ได้อยู่นะครับ
เฮ้ย
อืม
ตาย
เปิดมาก็เขาก็ตายเลยนะครับ
โอ้ยฉันไปเกิดที่ไหนเนี่ย
พี่ต้องบอก ตอนนี้เขากำลังเดินอยู่ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่นะครับ อ่าเครื่องไหน อ่า ก็ต้องเดี๋ยวผมก็ต้องเดินเข้าไปหาของนะครับ อื
มันจะแหลกหน่อย
ม ทำไมมันเป็นแบบนี้นะ แต่ผมขอตัดต่อคลิปนะครับ ผมก็ตัดต่อคลิปมาต่อนะครับ ตอนนี้ก็เดินได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากช้าคุณก็ ให้ผมตัดต่อคลิปเลยไหมครับ อืมเดี๋ยวบอกตัดต่อตัดต่อเลยไม่ตัดต่อดิ
ตัดต่อดิ
ตัดต่อใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อนะครับ ตอนนี้เราเดินเดินมานานแล้วนะครับ ผมว่าคลิปนี้ก็อยู่มาประมาณหนึ่งนาทีกว่าแล้วนะ อืม เจอจะเจอน่าจะเจอบ้านแล้วนะครับนี่ เจอบ้านแล้ว
แต่ไม่ใช่บ้านผมครับ
อันนี้มันเป็นบ้านผมนะอันบ้าน บ้านผมนะครับเนี่ย
บ้านพอสครับ
ครับ
ตอนนี้พอสเขาเลิกเล่นไปแล้วครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เขากำลังเดินขึ้นไปที่เขากำลังเดินเข้าไปที่บ้านเขานะครับ อืมนี่บ้านนะครับ
กางเกง
เจอชุดเกราะเจออะไรแล้วนะครับ
โอ้ย ไม่
เจอกางเกงล่ะ
กางเกงชุดนอน
แล้วของอยู่ไหน คลิปนี้น่าจะถ่ายมานานเลย
แต่อย่าเพิ่งจบครับ
อืม อืม เดี๋ยวผมขอตัดต่อคลิปไปตอนให้มันถึงตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้เขากำลังนอนอยู่นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งครับ